ก็ผ่านมา 15 ปีแล้วที่เป็นพิซซ่าที่แพงที่สุดในโลก วันนี้ก็เป็นวันที่ remind ทุกคนในวงการของเราว่า never sell your Bitcoin.
What a day, right? Like all-time high of Bitcoin, and we get to have this. This is a blessing. So, with that said, happy Bitcoin Day, everyone, and cheers.
ถ้าย้อนเวลากลับไปปี 2010 แล้วมี 10,000 บิตคอยน์จะใช้มันทำอะไรครับ
ก็น่าจะขาย
ผมไม่ขาย
อ่า
แต่ผมน่าจะทำหาย
ถ้าย้อนกลับไปมันคือ 15 ปีเนาะตอนผมอายุ18 ซึ่งณเด็กเวลานั้นนะก็คงเติมเกมแหละไม่เหลือหรอก
Altcoin season เราอยู่ตรงไหนในวัฏจักรตอนนี้ผมมองหน้ากันเลย
ในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเกิดกองทุนเหล่านี้เขาอยากจะเข้ามาในโลกคริปโตเคอเรนซีอ่ะเหมือนเขาถูกบังคับไกลๆว่าต้องเข้าบิตคอยน์ดังนั้นมันต้องไปบิตคอยน์ก่อน ทีนี้พอบิตคอยน์มันเริ่มขึ้นไปเยอะๆเนี่ย คนถึงจะเริ่มมองหา alternative ของบิตคอยน์
แต่รอบนี้มันเปลี่ยนไปคือมันเลือกตัวเล่นนะ ไปดูพวกดัชนี altcoin season เนี่ย ตอนนี้มันยังอยู่แบบก้นๆอยู่เลยอ่ะพี่แตมเพราะ Bitcoin all time high ไปแล้วไง
จริงๆแล้วไอตัว เอาคอยดัชนีเอาคอยเนี่ยมันเคยขึ้นไปถึงเกือบ 75%นะแต่พอดีมันอยู่ไม่ถึงในระยะแบบ 3 เดือน มันไม่ใช่ altcoin season จริงๆ แต่ตอนนี้ผมมองว่าเรายังอยู่ในต้นน้ำ
Zircuit is proud as an honor to be one of the co-hosts here. Like, as you can feel, like here it's very lively, a lot of people around, and people are just like happy to be networking and taking photo. I love the vibe here, absolutely great. So, like really appreciate this opportunity for that. Price is one thing. There will be ups and downs, but what is really gonna stay is the value and the thing that we create together. So have fun along the journey.
ดีใจมากเลยนะที่ได้มาร่วมเป็น part หนึ่งของ Bitkub งานตัว Pizza Day วันนี้นะครับ เพราะว่าได้ sharing knowledge ให้กับเพื่อนๆค่อนข้างเยอะมาก ผมคิดว่าความรู้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเติบโตในภาพระยะยาวได้
สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาในวงการคริปโต คุณอาจจะเห็นนะว่า ผลตอบแทนอ่ะมันหอมหวานขนาดไหนนะแต่จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนลองไปศึกษาดีๆเพราะว่าไม่ว่า asset อะไรก็ตามถ้าคุณศึกษามันไม่ดีพอคุณอาจจะขาดทุนหรือคุณอาจจะขายหมูก็ได้แต่ถ้าคุณศึกษาดีแล้วแล้วคุณเข้าใจกับสิ่งที่คุณเอาเงินตัวเองเนี่ยไปลงอย่างน้อยมันลดความเสี่ยงได้ใช่ครับผม
มางานเนี้ยกับ Bitkub บ่อยมาก แล้วก็ทุกๆครั้งที่มาราคาบิตคอยน์ขึ้นเรื่อยๆเลย เราก็ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะ ครั้งหน้าถ้าเรามาร่วมงานนี่ราคาบิตคอยน์เท่าไหร่นะ <laughs> ก็อยากให้ลงทุนด้วยเงินที่เราเสียได้เงินเย็นนะแล้วก็ศึกษาคริปโตศึกษาบิตคอยน์เยอะๆนะครับ
ก็อยากให้เรื่องการ money management ครับเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก ๆ เลยว่าเราต้องคุมเงินต้นของเราให้ดีนะครับแล้วก็ลงทุนอย่างมีสตินะครับไม่ได้ใช้เงินร้อนลงทุนประมาณนี้ครับ
ก็อยากให้คนที่สนใจในการใช้งานหรือสนใจในเรื่องของ Bitcoin นะครับเข้ามาศึกษาเยอะๆนะครับเรามี community ที่ชื่นชอบในเรื่องสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับเรามีหน่วยงานที่ให้ความรู้ และเราก็มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนเลยนะฮะว่าความรู้สำคัญที่สุดนะฮะและเรื่องเทคโนโลยีปัจจุบันนี้สำคัญมาก อยากให้ทุกคนนะฮะได้ให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับขอบคุณมากครับ